สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับป้าบุษอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าบุษมีข่าวเยียวยาเกษตรกรนะคะ เร่งตามคนตกหล่นนะคะ หนึ่งแสนราย โอนเงินให้ไม่ได้ ใครไม่ได้แจ้งบัญชี รีบมาดูทางนี้เลยนะคะ สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะ ที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นะคะ ตอนนี้นะคะ ทางธนาคารนะคะ เร่งติดตามพี่น้องชาวเกษตรกรกลุ่มที่ตกหล่นนะคะ ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจำนวนนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าแสนรายนะคะ เพราะยังไม่แจ้งเลขที่บัญชีนะคะ เผยว่า โอนเงินแล้วกว่า เจ็ดจุดเจ็ด ล้านรายนะคะ มีผู้เสียชีวิต ก่อนได้รับเงิน สองหมื่น รายนะคะ ซึ่งมีรายงานความคืบหน้านะคะว่ามาตรการเยียวยาเกษตรกรจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นี้นะคะ แม้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ก็คือธนาคารธกสนะคะ ได้โอนเงินเยียวยาครบจำนวนแล้วนะคะ สาม เดือน แต่ปรากฏว่ายังมีชาวเกษตรกรนะคะที่ตกหล่นนะคะ และพบว่ามีเกษตรกรที่ยังไม่แจ้งเลขที่บัญชีจำนวนนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสอง รายนะคะ โดยนะคะ นายอลงกรณ์พลบุตรนะคะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่านะคะ ยังมีกลุ่มเกษตรกรที่ไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้นะคะ เนื่องจากยังไม่แจ้งเลขที่บัญชี ซึ่งได้สั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่นะคะ ติดตามเกษตรกรนะคะ แล้วเพื่อส่งเลขที่บัญชีนะคะ ให้ธกสนะคะ และได้ประชาสัมพันธ์นะคะ หลายช่องทาง เช่น ติดประกาศณหน่วยงานในพื้นที่ โทรศัพท์แจ้งเกษตรกรโดยตรง รวมทั้งส่งรายชื่อให้กับผู้นำชุมชนให้ไปแจ้งนะคะ สำหรับเกษตรกรที่ประสงค์จะแจ้งเลขที่บัญชี สามารถแจ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม และคลิกเมนูแจ้งช่องทางโอนเงินนะคะ จากนั้นนะคะ กรอกรหัสบัตรประชาชน และใส่รหัสตามภาพที่ปรากฏนี้นะคะ เพื่อเข้าสู่หน้าแจ้งเลขที่บัญชีนะคะ ส่วนผลการโอนเงินเยียวยาทั้ง สาม เดือนนะคะ ระหว่างเดือนพฤษภาถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ โอนให้เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไปแล้วทั้งสิ้นนะคะ เจ็ดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ รายนะคะ รวมผลการโอนเงินทั้ง สาม รอบ เป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งร้อย กว่าล้านนะคะ หากพี่น้องชาวเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยานี้นะคะ สามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์นี้นะคะ หรือสามารถโทรไปที่หมายเลขนี้ได้เลยนะคะ ที่ขึ้นให้นี่นะคะ หรือว่าท่านสามารถเช็คได้กับผู้นำชุมชนได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ได้เสียสิทธิ์นะคะ หากใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆและมีสาระฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบุษทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ